ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่คุณสอนบันเทิงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะ
ต้องบอกว่า ตะกร้าเราแตกไปแล้วรอบหนึ่ง แตกอย่างหนักแตกจัดจัดแตกแบบแตกเป็นพังเลยทุกคน นี่เรามาใส่กระดองปู แล้วเราก็เอามาผัดคลุกคลีคลุกเคล้านะครับทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหม อันนี้คือมันปูนะพวกมันปูพวกอะไรเงี้ยแล้วก็ไข่ก็แยกอีกทีนึงนะทุกคน คือต้องบอกว่าตัวหนึ่งเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยมันน้อยมากเลยมันไม่ได้ได้เยอะนะครับทุกคนถ้าเราอยากซื้อแบบราคาดีแล้วก็แบบคุ้มค่ากับตัวเองนะครับก็
ซื้อเป็นโลไปเลย
ใช่จัดไปเลย
โลหนึ่ง 800นะทุกคนไข่ป่
ใช
ู
แซ่บคืออิปูนาบอ
คือมีขายเนื้อใช่ไหมคะแบบเป็นเนื้อปูอย่างเดียวเป็นโลใช่ไหม
นี่ทุกคน กินกับมัน